เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม Roblox ใน map ของ Bee Swarm Simulator อีกแล้วนะทุกคน คลิปนี้ก็เป็น อี พี สอง แล้วนะที่ผมกลับมาเล่นใน map นี้นะทุกคน ก็หลังจากที่ผ่านมาหลายวันนะ ผมก็เอาไปเล่นเองบ้าง แล้วก็ให้น้องเอาไปเล่นบ้างนะก็อะไรอย่างนี้ต่างๆนานานะ จนตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ สามสิบ ล้านนะทุกคน ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้สามสิบ ล้านนี้เนี่ยผมฟาร์มตั้งแต่วันที่ผมเอออัดคลิปคลิปแรกไปเนาะก็นานมาละ ห <laughs> ลายวันแล้วแหละ ผ่านมาประมาณ สามสี่ วันได้แล้วนะ ผมก็ยังไม่ได้ซื้อตัวของผึ้งเพิ่มเติมเลยนะ อันนี้ผมก็พยายามอ่าเรียกได้ว่าพยายามเอาตัวของผลไม้อะไรต่างๆนานาเนี่ยมาอัพเลเวลให้มันเป็นเลเวลเจ็ดเนาะทุกคนคือมันจะได้ไปพร้อมๆกันไง แล้วก็ในวันนี้ทุกคนผมก็เลยเอาเงิน สามสิบ ล้านนี้นะ มาซื้อผึ้งเพิ่มเติมดีกว่า แล้วก็มาดูซิว่าผมใช้ Royal Jelly ในการรีผึ้งเนี่ยจะได้ตัวอะไรบ้างนะในวันนี้ โอเค ก่อนอื่นเลยทุกคน สามสิบ ล้านนะ เดี๋ยวผมขอซื้อผึ้งก่อนเลยละกันนะ ตอนนี้ใช้เงินซื้ออยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะทุกคน ก็ไม่ได้แพงนะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ผมขอวิ่งไปดูอุปกรณ์ก่อน ผมฟาร์มมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะทุกคน ก็เหลืออันสุดท้ายเนาะที่ผมยังขึ้นไปไม่ได้นะ ก็คือผึ้ง ยี่สิบห้า ตัวนะ ก็เอ่อไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูก่อนละกันเนาะทุกคน เดี๋ยวผมขอไปดูไอ้ตัวของร้านค้า shop ก่อนละกัน ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อตัวของที่เก็บเกสรน้ำผึ้งมานะทุกคน แล้วก็มีกระเป๋าใหม่มาด้วยนะ แล้วก็พวกหมวกพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็ซื้อมาใหม่เช่นกันนะทุกคน เพื่อที่จะเก็บน้ำผึ้งได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะ อ่ะ มาที่ shop นะทุกคน โอเค อันนี้ผมก็ซื้อแบบว่าตัว top สุดเลยนะ ส่วนร่มเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะทุกคน เพราะว่าผมยังไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ซื้ออันนี้เนาะ เดี๋ยวก็ไปซื้อตัวที่มัน อ่า อันที่มันอยู่ข้างบนสุดเลยแล้วกันเนาะร่ม อ่า เดี๋ยวผมขอดูอันนี้ก่อน อันนี้ซื้อไปแล้วนะทุกคน อันนี้คือหมวกใหม่นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะ craft ไอ้เจ้านี้ด้วยละกันนะทุกคน สองล้านห้านะ คือแพงมาก แพงโคตรๆเลย อ่ะ craft เลยละกันนะทุกคน สองล้านห้านะ ปึ๊บ ทดแทนหมวกอันเก่าไปนะ เหลืออยู่ยี่สิบแปดล้านทุกคน อ่ะ แล้วก็อันนี้ทุกคน อันนี้คือผม craft แล้วหรือยัง เอา craft แล้วนะ อันนี้ก็ craft แล้ว อันนี้มันคือข้างเดียวกันใช่ปะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันเพิ่มอะไรบ้างนะ อันนี้เพิ่มกระเป๋านะทุกคน หมื่นห้าพันนะ แล้วก็ผึ้งเราจะบินเร็วขึ้นนะทุกคน แล้วก็ player เนี่ย ก็คือตัวเราเองเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นนะ ส่วนอันนี้เพิ่มกระเป๋า หมื่นห้าพันเหมือนกัน แล้วก็ผึ้งจะต่อยแรงขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวผมจะใส่อันนี้ไว้ดีกว่านะ ก็เพื่อที่จะให้ผึ้งผมต่อยแรงขึ้นนะ ผมต้องวิ่งเก็บมอนทั้งวันทั้งคืนเลยทุกคน <laughs> วิ่งเก็บตลอดเวลานะมอนเนี่ยไม่ให้เสียของนะ ส่วนนี้ก็อันนี้ผม craft แล้วนี่ว่า ใช่ไหมผม craft แล้วเออใช่ใช่ผม craft ไปแล้วทุกคน อันนี้บวกกระเป๋า หมื่นห้าพันนะ แล้วก็เก็บ อ่า เจ้าตัวของดอกไม้สีขาวได้เพิ่มขึ้นนะทุกคน แล้วก็อันนี้ bomb pollen อันนี้ อันนี้เพิ่มกระเป๋า หมื่นห้าพัน นะทุกคน บวก critical chance อ่ะฮะ แล้วก็ critical power อ่ะ อันนี้รายการนะทุกคน critical power อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็นการเก็บเกสรหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นการที่ผึ้งเราไปโจมตีตัวของ monster ต่างๆนะ อันนี้ก็ไม่รู้นะทุกคน โอเค ต่อมาเป็นกระเป๋านะทุกคน อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะ เดี๋ยวผมจะซื้อด้วยแล้วกันเนาะ สี่แสนสี่หมื่นนะ ไม่ได้แพงมากอะไรเลย บวกกระเป๋าอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะทุกคน แล้วก็ convert amount บวก ยี่สิบ นะ แล้วก็ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ loot luck นี่คือน่าจะโชคดีอะไรสักอย่าง เกี่ยวกับการเก็บ การ drop token อะไรอย่างนี้แล้วมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ผม ผมไม่เคยเล่นเกมนี้จริงๆจังสักเท่าไหร่นะทุกคน ที่ผ่านมาเนี่ยก็เล่นเฉยๆนะ ตอนนี้เหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ดล้านแปดแสนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่รองเท้าเนาะ รองเท้าใช้เงิน craft อยู่ที่สองล้านสองแสนนะทุกคน ถือว่าแพงเหมือนกันนะอันนี้ เดี๋ยวเราต้อง craft ด้วยแล้วกันเนาะ โอเค ก็จะเหลืออยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านนะเงินตอนนี้ แล้วก็ตัวของรองเท้านี้เนี่ยจะเพิ่ม Bee Attack แล้วก็ เอ่อ Player Move Speed นะ ก็คือเราวิ่งเร็วขึ้น ห้า แล้วทุกคน แล้วก็ผึ้งเราจะต่อยแรงขึ้น หนึ่ง นะ แล้วก็จะมีตัวของ Jump Power นะ ทำให้เรากระโดดสูงขึ้น สิบ เนาะ โอเค ประมาณนี้เลยละกันนะทุกคน ก็อ่ะ เอาของตามนี้ก่อนละกันนะ นี่เป็นไงทุกคน <laughs> รองเท้าอันใหม่กับกระเป๋าอันใหม่ แล้วดูทำไมมันไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่เลยวะ อันนี้นะทุกคนผมก็ต้องเล่นตลอดเวลานะ ก็เผื่อลุ้นของดี อ่ะ Royal Jelly อยู่นี่ อุ้ยเอ้ย ถูกเฉย งง อ่ะ Royal Jelly นะ โอ้ ได้แค่สองอันนะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่นะ Royal Jelly นี่ถือว่าคุ้มแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อผึ้งกันเลยดีกว่านะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะ ก็หวังว่ามันจะได้สัก ยี่สิบห้า ตัวละกันนะในคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูผึ้งของผมก่อนละกันนะว่าตอนนี้มีกี่ตัวนะทุกคน สามหนึ่งสาม สามหนึ่งหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า มีสิบหกตัวนะทุกคน ตอนนี้ผมมีผึ้งสิบหกตัวนะ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อเพิ่มเลยละกันเนาะ มาที่ตรงนี้เลย อ่า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อื้อหือ พอดีเป๊ะทุกคน อย่างกะคิดคำนวณมา อันนี้คือผมไม่ได้คิดมาเลยนะทุกคน โอ้โห พอดีเกิน เดี๋ยวผมเอาไข่ไปใส่ในช่องอันนี้ผมก่อนละกันนะทุกคน ไปเลย เก้าฟองนะ ใส่ไป อันนี้เป็น common อยู่แล้วนะ อันนี้เป็น basic egg มันให้แต่ตัวนี้มันทุกคน ผมคิดว่ามันจะสุ่ม drop ไอ้สุ่มเป็นตัว อ้าว มันสุ่มให้นี่หว่า สรุปมันสุ่มใช่ไหมเนี่ย อ้าว ได้ blue rare เฉย เพิ่มอีกนะทุกคน Common Rare อ๋อ อ่ะฮะ Common Common Bee เลย Common Rare อะไรล่ะ ปึ๊บ อ่า ได้ตัวใหม่มานะทุกคน Blue Rare อีกแล้ว สงสัยรังเราเนี่ยจะเน้นไปทางสีฟ้าซะมากกว่านะทุกคน เพิ่มอีกนะ อุ้ย อันนี้ตัวใหม่ทุกคน rare นะ ถือว่าดี อ่ะฮะ เพิ่ม type เข้ามาเรื่อยๆนะ ก็ โอ้โห อันนี้คือแบบเป็นเลเวลศูนย์หมดเลยนะทุกคน ผมว่าผมต้องพาไปผจญภัยสักหน่อยละ <laughs> โอเค ถึงเวลา Royal Jelly ทำงานนะทุกคน มี ยี่สิบเก้า อันนะ เดี๋ยวผมจะรีเป็นตัวของกากาบก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะฮะ อันนี้ rare เนาะ อู้ Honey Bee เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ ก็ไม่ใช่ตัวซ้ำนะ แล้วก็อันนี้ อุ้ย red rare อันนี้คือแบบผมชอบนะ มันทำให้เรา ไอตัวพวกนี้เนี่ยมันจะตีแรงทุกคน พวกสีแดงอะ่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนแล้วกัน อ่ะ ตัวนี้ต่อนะทุกคน โอ้โห อันนี้ อืม ไอ้ผึ้งหน้ายิ้มนี่มันมีหลายตัวแล้วสิ ผมว่าผมรีทิ้งดีกว่านะทุกคน โอเค ปึ๊บ อ่า Blue epic นะทุกคน อันนี้ดับ epic เหรอ ใช่ เป็น new type ด้วย ผมไม่เคยมีนะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ ปั๊บ เอ้ย สีแดงแยะ เอ่อ สีแดงผมมีกี่ตัวแล้วเนี่ย มีสามตัวแล้วนะทุกคน ไอ้หน้ายิ้มตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ต่อ ปึ๊บ อู้ อันนี้ อันนี้เหมือนจะตีแรงมากนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ระดับ epic นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีตัวนี้เนาะ ปึ๊บ Honey Bee ไม่เอา ไม่เอา อ่า Commander Bee นะทุกคน ตัว epic นะตัวนี้ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีไอตัวไหนดีอะ อืม ผมว่าผมรีตัวหน้ายิ้มธรรมดานี่กว่านะ เดี๋ยวๆๆอันนี้เวลเจ็ด <laughs> เอาไว้ก่อน โอเค รีตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บ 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 เฮ้ย ทำไมได้แต่ตัวซ้ำๆอ่ะ <laughs> ขอตัวอื่นหน่อย Honey Bee ไม่เอา epic ว้า สวย red rare ทุกคน ทีมตีแรงขึ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีตัวไหนทิ้งดีวะนะ <laughs> เอาตัวนี้แล้วกันนะทุกคน โอเค อ่ะฮะ อ่ะฮะ ไม่ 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 epic Red Bee โอ้ไอตัวนี้มาอีกแล้วทุกคน สายโจมตีนะ ก็เหลืออีกสองอัน เดี๋ยวผมจะรีเป็นตัว อ่า ตัวไหนดี เอาเป็นตัวไหนดีวะ <laughs> ขอเล็งแป๊บหนึ่งทุกคน เอาเป็นตัวนี้ละกันนะทุกคน เราจะไม่เน้นสีฟ้านะ ขอสีแดง โอเค ได้สีแดงมาจริงๆ <laughs> ตามคำเรียกร้องแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะมา feed ทีหลังละกันนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนนู้นเลยนะ นู่นนู่นนู่นยี่สิบห้าตัวนะ โอเค ไป ตอนนี้เงินเราเหลืออยู่ที่ห้าล้านทุกคน โห อันนี้ไม่ผ่านทุกคน <laughs> แล้วก็มันจะมีไอ้ตัวของอะไรนะ ตรง Mother Bear อะทุกคน นี่เลยนะ ก็เก็บไป Ginger Bait อ่านอย่างนี้หรือเปล่าวะ <laughs> อาจจะอ่านผิด เก็บไปแล้วทุกคน เรียบร้อยนะ โอเค เดี๋ยวมาตรงนี้ต่อนะ อ่า มาต่อยกับตั๊กแตน ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยเอาของเอาของ คือผมทิ้งไว้นานมากๆแล้วนะ มันก็เลยมี monster เยอะนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเก็บแมงมุมด้วยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ผ่านมาแล้ว เอาแมงมุมด้วยเลย ไอ้เจ้า spider เลือดหนึ่งร้อย ปึ๊บ ต่อยเข้าไป โบบะ โบบะ โอเค สำหรับใครที่อยาก เอ เอฟ เค ฟาร์มเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป ยู จี Phone บริการให้เช่าจอมือถือ ซึ่งมีความสามารถในการ เอ เอฟ เค เกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง เอ เอฟ เค และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็วิ่งขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะ ก็ตอนนี้ไก่ยังไม่เกิดนะทุกคน มอนโดยังไม่เกิดนะ เหลืออีกสี่สิบนาที ผมก็จะไม่ตีมันหรอก คือตีไปก็เสียเวลาเปล่านะ นานมากๆ อุ้ย อันนี้คือที่สุ่มสติกเกอร์ใช่ปะ ใช่ไหม อ๋อ คือยังไงอะ คือยังไงอะ อันนี้ คือเราต้องเอาไข่มาแลกใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอ้โห เดี๋ยวเราเอาไข่ธรรมดามาแลกแล้วกันนะทุกคน ตอนนี้เราขอเก็บเงินก่อนละกัน โอ้โห ไข่ใบต่อไป ใบละสิบล้านนะ เยอะมากๆ อย่างแพงเลย อันนี้คือเราสามารถซื้อช่องเพิ่มได้นะทุกคน ก็ราคาที่สามล้านนะ คลิปนี้ยังไม่ซื้อแน่นอนนะ เพราะว่าเราก็ไม่มีเงินไปซื้อไข่อยู่ดีนะทุกคน โอเค มาดูที่ตัวของที่เก็บเกสรก่อนละกันนะ อันนี้ผมเคยใช้แล้วทุกคน ราคาแพงมากนะ หกสิบล้าน แต่ว่า รู้สึกว่าไม่ดีเลยทุกคน มันกากมากๆนะ ก็จะมีตัวของอันไหนวะที่ดีๆ เออ นี่นี่ อันนี้ดีมากนะทุกคน คือเซตนี้เนี่ยดีมากเลยนะ เนี่ยเซตเนี้ยดีหมดเลยทุกคน แต่ราคาโคตรแพง ร้อยห้าสิบล้าน โอ้โห สองร้อยห้าสิบ อื้อหือ โอเค อ่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคน ล่มนะ เรามีเงินอยู่ที่ ห้าล้านพอดีเลย ซื้อเลยนะ อันนี้เราต้องใช้แน่นอน ผมว่าได้ใช้บ่อยนะ แล้วก็ไม่มีเงินละ ก็อันต่อไปที่ผมจะซื้อเลยก็คือจะเป็นตัวของ เอ่อ ที่คาดหญ้านะทุกคน <laughs> ที่คาดไอตัวของพวกหญ้าแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นไหมตามโรงเรียน เออ ประมาณนั้นแหละ นี่นะ ยี่สิบล้านเดี๋ยวผมจะซื้อนี่เนาะ แล้วก็พอซื้อนี้เสร็จเนี่ย แล้วผมจะข้ามมาฝั่งนี้เลยนะ ผมจะซื้อให้มันครบเซตเนาะ นี่เลยนะ แพงมากๆ ไม่รู้ว่าจะได้คลิปไหนนะ ก็เดี๋ยวผมจะทยอยซื้อไปเรื่อยๆ แล้วกันเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลองไปเก็บ อ่า ไอตัวของวิเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บกันดีก่อน เก็บ snowflake ก่อนทุกคน โอเค ก็ field ด้านบนนี้เนี่ยทุกคนมันจะฟาร์มได้เยอะมากๆนะ แต่ก็มีความเสี่ยงตรงที่ว่าเราไม่สามารถ เอ เอฟ เค ได้นะทุกคน ด้านบนนี้มันจะมีไก่เกิดอยู่นะ ก็เป็นเวลาของมันเนาะ ส่วน field ที่ผมมาฟาร์มบ่อยๆเลยก็คือจะเป็น field ของ Pineapple นะ ก็คือ field ด้านล่างตรงนี้นะ ผมมาฟาร์มตรงนี้บ่อยมากเลย ตรงนี้นะฟาร์มง่ายนะ แล้วก็มอนเนี่ยมันเคลียร์ง่ายมากนะ เดี๋ยวมันจะมีอีก field หนึ่งเลยก็คือที่ได้เยอะนะทุกคนก็เป็นตัวของไอตัวพริกตรงนู้นนะต้องมีผึ้งสามสิบห้าตัวนะ ก็แน่นอนนะผมยังไปไม่ได้นะในคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ว่าจะเก็บมาให้ได้สักหนึ่งร้อยล้านทุกคน <laughs> เออหนึ่งร้อยล้านน่าจะได้อยู่นะ เก็บไม่กี่วันน่าจะได้อยู่แค่ร้อยล้าน เดี๋ยวเราลองมาจัดตรงนี้ดูสักหน่อยดีว่า ผึ้งของเราที่ได้มาในวันนี้เนี่ยจะโอเคหรือเปล่านะทุกคน ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นสายโจมตีซะส่วนใหญ่นะ ก็ไม่รู้ว่าการเก็บน้ำผึ้งเนี่ยจะโอเคหรือเปล่านะ ผมเคยเก็บได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าหกพันแล้วเกือบเกือบหมื่น หรืออาจจะหมื่นนี่แหละ บางทีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมขอวิ่งเก็บตรงนี้สักแป๊บนึงแล้วกันเนาะ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็เก็บมาสักแป๊บแล้ว คือมันไม่ขึ้นเลยนะ อยู่ที่ประมาณ สองพัน หน่อยๆนะทุกคน ถือว่าน้อยนะอันนี้ หรือว่าผมอาจจะเก็บ buff น้อยเกินไป น่าจะเก็บ buff น้อยเกินไปแน่ๆเลย เดี๋ยวเราจะลองไปฟาร์มตรง field ของ rose แล้วกันนะทุกคน ไอ้ตรงดอกกุหลาบนี่นะ สีแดงเนี่ยจะได้ดีมากๆเลยนะ ก็ อุ้ย โอ้โห มันมีสปริงเกอร์นี่หว่า ใช่ คือ ไอตัวสปริงเกอร์เนี่ยเราต้องซื้อด้วยนะทุกคน มันจำเป็นมากๆนะในอนาคต แต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นสำหรับผมสักเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวลองฟาร์มใน field สีแดงดูก่อนละกันนะทุกคน อืม โอเค ทะลุมาที่ สี่พัน กว่าแล้วทุกคน สีแดงน่าจะฟาร์มได้ดีกว่านะ เพราะว่าเรามีตัวสีแดงเยอะนี่ใช่ไหม เออ เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะเกี่ยว เนี่ยเห็นไหมทุกคน เห็นฟาร์มเรื่อยๆเนี่ย ดอกไม้มันจะลดไปนะ ก็ต้องมีตัวของสปริงเกอร์ช่วยด้วยน่าจะดีกว่านะ ก็เดี๋ยวไปดูราคาเริ่มต้นก่อนละกันนะว่าเท่าไหร่ อ่ะตอนนี้ทะลุ ห้าพัน ละ อ่ะ กลับมา สี่พัน <laughs> ขอขอวิ่งฟาร์มแป๊บนึงทุกคน มันกำลังดีนะ มันกำลังขึ้นดีมากๆ อือฮึ อ่ะ โอเค เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ ก็ไปดูตัวของสปริงเกอร์ก่อนละกัน แม่ มันวางล่อตาล่อใจดีจริงๆ เอ้า ยังเข้าไม่ได้ <laughs> โอ้โห โอเค สิบสามทับห้านะ ผมขาดอีกสอง ต้องไปหาไอ้ตัวของอะไรเนี่ย มันคืออะไร budget เหรอ เอิร์น budget สิบห้า to enter อ่ะฮะ โอเคได้เลย ก็ผมไม่รู้ว่ามันราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะ ไอ้ตัวนี้ น่าจะแพงอยู่อะ แพงมากๆเลยแหละทุกคน ปุ่ม อ่า ก็เดี๋ยวเราจะวิ่งเก็บไอ้ต้นนี้เนี่ยสักต้นหนึ่งแล้วกันนะ ก่อนที่เราจะจบคลิปในวันนี้นะ ไปวิ่งเก็บกันเลย อ่ะ เรียบร้อย ได้ของแล้วทุกคน วิ่งดิครับ <laughs> จังหวะนี้ต้องวิ่งเก็บของ เฮ้ย เฮ้ย นี่ รอยัลเจลลี่ อือฮึ โอเค โอเค อย่าให้ boost รองเท้ามันหมดนะทุกคน วิ่งไปเรื่อยๆนะ Royal Jelly เก็บมา Royal Jelly อ่ะฮะ ปึ๊บ โอเค หมดเป็นที่เรียบร้อยนะ ทุกคน กระเป๋าเต็มพอดีเลยนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ตามผมเนี่ยฝากติดตามด้วยละกัน ในวันนี้นะเรามาเติมผึ้งให้มันครบ ยี่สิบห้า ตัวนะ ก็สำหรับ อี พี ต่อไปรอดูแล้วกันนะว่าผมจะมาทำอะไรให้ดูนะ วันนี้ก็ขอไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนสำหรับใครที่อยากฟาร์มหรือว่าซื้อขายไอเทมเกมเนี่ยก็ไปที่ร้านโจโรบักช็อปได้นะทุกคน ร้านผมเองนะ ในอนาคตอาจจะมีรับเปิดฟาร์ม map นี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รอติดตามดูแล้วกันเนาะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I